คลื่นความถี่มีอยู่ในธรรมชาติเป็นทรัพยากรของพวกเรา ทุกการจัดสรรคลื่นความถี่สร้างประโยชน์ด้านการสื่อสารที่ไร้ขีดจำกัด เพื่อนำมาให้บริการด้วยการส่งคลื่นความถี่จากเสาส่งสัญญาณมือถือ ที่กำกับดูแลให้มีคุณภาพและครอบคลุมทุกพื้นที่ ปลอดภัยด้วยค่าความแรงสัญญาณตามเกณฑ์มาตรฐานสากล ทำให้คุณใช้งานได้อย่างมั่นใจในทุกการสื่อสาร ไม่ว่าจะอยู่จุดไหนของประเทศ ด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดและครอบคลุมที่สุดทุกการใช้งานกสทช.กำกับโปร่งใสใส่ใจผู้บริโภค